สวัสดีครับผู้ยักษ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีมือบ่ เออ
อืม
พี่น้องครับมื้อนี้ ผมสินำพาพี่น้องนะครับ มา เบิ่งคลิปของสายัณห์ วันรุ่งครับ แล้วก็ น้องน้องหยังก็ล่ะ
ตุ้ยจ้า
เออน้องตุ้ยนะครับ บางคนอาจสิว่าเป็นหยังคือสิให้มาเบิ่งคลิปสองคนนี้
อืม
เขามีหยังบ่ กะสิให้ พี่น้องได้ฮู้มื้อนี้ครับ คือ
คนถามมาหลาย
อืม
เจ้าคือบ่เอาเมียเทีย
เมียถิ่มไปตะโดนแล้วแต่งงานหนีจากตะโดนแล้วติ
เมีย เมียก็แต่งงานแล้ว
เออ
เป็นปีแล้ว
อืม
เขาเพิ่งแต่งงานวันที่หนึ่ง เนี่ย
อืม
บาดนี้ หลายๆคนเจ้าคือบ่เอา
เราคือบ่เอา
เจ้าบ่มีผู้นั้นน่ะเจ้าบ่มีผู้เอาติจั่งซี้นะ
บางคนอาจสิว่า เข็ดผู้หญิง หรือว่ามีคนอยากเอา
เคล็ดลับ
เข็ดหลาบ
สิว่าเคล็ดลับเขาก็ว่าบ่เชื่อมัน
แล้วก็ เออ มันก็
บ่มีผู้เอา
มันบ่มีผู้เอา มื้อนี้ครับ ถือโอกาส เปิดตัวนะครับ เปิดตัวนี่คือ แฟนคนใหม่นะครับ ของ สายัณห์ วันรุ่งครับอีหลาคบกันมาโดนไป
โดนละจ้า
เออโดนแล้ว อันนี้คือติดต่อกันทาง
ทางเฟซทาง
เฟซบุ๊ก
ทางเฟซทางไลน์
ไลน์นี่
ทางไลน์
นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อให้
อืม เออเป็นติดต่อให้ผู้หลักผู้ยัง
อาจารย์วิเศษ
เอออาจารย์วิเศษวงศ์สวรรค์เป็นคนติดต่อให้แล้วมาที่ในบ้านบ้านของอ่าอีหลานี่ก็คืออยู่พระบาท
ผมอยู่บ้านเดียวกัน
พระบาทโพนสัน
แม่น
พระบาทโพนสันนี่มันมันเป็นแขวงคือเป็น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 เมืองล่ะ
เป็นเมืองจ้า
เป็นเมืองมันขึ้นกับแขวงใด
แขวงบริคำไซจ้า
อ่าบริคำชัยเออเป็นสาวบริคำชัย
บุริคำไส
อันนี้ก็คือ
บ้านพระบาท
มื้อนี้มีโอกาสได้ ได้ได้มาพ้อกัน คือไอ้ไอ้น้องตุ้ยนี่ก็คือเพิ่นก็ มามายามพี่น้อง
แม่นจ้า
ยามพี่น้อง
มายามพี่น้อง แล้วมื้ออื่นก็สิกลับแล้วนี่
อยู่บึงกาฬ
แม่น
ครับมายามพี่น้องอยู่บึงกาฬแล้วมื้อนี้ก็เลย
ผมเมื่อสิไปร้องเพลงพุ่นพอดี
เออ เออสิไปร้องเพลงพุ่นคือพอดี
กานาสิขามไปอาจารย์วิเศษบอกว่าให้ไปวันที่สิบเอ็ด
เออ อืม อืม
มีสัจจวรสิทธิ์
เออ เออ
มีนักร้องไทยไปหลายคน
เออ บัดที่นี่ คือติดต่อทางเฟซเนาะบางคนนี่ก็
แม่น ก็บ่เปิดตัวบ่เว้าให้ผู้ใดฟัง
ก็ก็ก็บ่เว้าผู้ใดฟังบางคนก็สิเบิ่งโปรไฟล์กันเด้เบิ่งโปรไฟล์กัน ไอ้ผู้ฝ่ายชายนี่อาจสิเอาโปรไฟล์ที่หล่อที่สุด ผู้หญิงก็สิเอาโปรไฟล์ที่สวยที่สุดใส่บัดที่นี่เออ
ว่าแล้ว เปิดกล้องเบิ่งกันโลดเนี่ย
เปิดกล้องเบิ่งกันได้คุยกันโดนแล้วล่ะครับบัดที่นี่เรื่อง แต่งงานแต่งการนี่หรือว่ามัดแขนเนาะพาอันบ้านเพิ่นเอิ้นมัดแขนกะอันนี้กะบ่ทันได้ฮู้ว่าสิเกิดขึ้นมื้อใด
แม่น
อ่าคือมื้อใดกะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้คือทางผู้ชายก็พร้อมแล้วทางผู้หญิงกะก็คือน่าจะพร้อมคือกันเนาะล่ะเนาะ
อันนี้
จ้า
เออผู้หญิงก็พร้อมคือกันอ่าแล้วก็เดอะบอกไปแล้วนี่ครับพี่น้องครับอายุห่างกันหลายอยู่อายุห่างกันหลายกับก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเมียคนก่อนนี่คืออายุสูสีกัน
อืม
อ่าอันนี้อาจจะเป็นเด็กน้อยกว่าแล้วครูยักษ์เป็นใดบัดที่นี่แม่ไหมเพราะว่าไอ้ครูยักษ์จะเอิ้นไอ้ยันนี่เอิ้นพ่อยันแม่ไหมมักน้ำบ่มักน้ำบ่
มักอยู่
เออมักอยู่ก็มักว่ามัก
โอ้ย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 มักเรื่องไหนเด้อนี่
บ่หมายถึงว่า
ดีใจน้ำพอบ่
ดีใจน้ำพ่อบ่
เออดีใจอยู่
ดีใจน้ำพ่ออยู่เออเป็นตาอ่าใจดีอยู่เนาะเออ
อย่าได้แม่มึงได้นั่นน่ะ
เป็นตาใจดีอยู่แม่นบ่อืมนั่นล่ะอืมเป็นตาใจดีอยู่เออบัดที่นี่ก็ก็ขอให้มันเป็นการพบกันแบบแบบทางเฟซเนาะอ่าเป็นการพบกันแบบทางเฟซก็
ก็สิก็คือเขาเจ้าส่งเฟซมาให้นะให้คุยกัน
อืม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 
คุยไปคุยมาก็ถืกคอถืกชะตากัน
อืม อืม
ก็เลยนัดคบกันมื้อนี้นัดพ้อกันนะครับมื้อนี้คือเป็นทางการ
ทางการใส่พี่น้องที่เบิ่งช่องสายัณห์ วันรุ่งนะครับหรือว่าอ่าไอ้
หลายๆคนก็
หลายๆคนก็ก็ยังติดตามอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เมียถิ่มหนีไปเราไปแต่งงานเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยวันที่หนึ่งนะครับแต่บัดนี้คือผู้นี้คือสิมาแทนที่หัวใจแต่อันว่าไปแล้วนี่คบกันกับคบกันกับผู้หญิงคนนี้
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วตั้งแต่เขาถิ่มไปใหม่ๆเห็นบ่
ก็
ตั้งแต่เมียคนคนก่อนถิ่มไปใหม่
เออ หลังหลังเขาถิ่มไปประมาณจักสองสามเดือน
อืม เออนะฮู้จักกัน
ก็รู้จัก
อืม เออความฮักนี่ก็คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าต่างคนต่างก็เห็นอกเห็นใจกันอันนี้น้องตุ้ยมีความหวานแล้ว
ครับ ตอนแรก
อืม
ก็บ่คิดว่าเขาสิเว้านำโดนปานนี้
เออเออ เออ
เพราะว่าเขาเป็นเด็กน้อยเขาเป็นผู้สาว
อืม เออ
เขาอาสาว่าขอสิจูงพ่อใหญ่ขวมทางก็เอาหรอกว่าซั่น
<laughs> มันเป็นสีเด้เพิ่นว่าอันบุพเพสันนิวาสประหลาดนักไม่เคยรักก็มารักไม่ผลักไสไม่เคยเห็นก็มาเห็นเหมือนเป็นใจถึงอยู่ไกลแสนไกลก็พบกันอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงหรือจังใดก็บ่รู้คือกันเอาที่แน่ๆตอนนี้คือสองคนนี้ฮักกันครับพี่น้องสองคนนี้ฮักกันแล้วบางที่อ่าคนที่กำลังติดตามสายัณอยู่เนี่ยสิว่าโอ้แฟนผู้ใหม่เจ้านี่บ่งามดอกหรือว่าบ่งามกว่าผู้เก่าหรือว่างามกว่าผู้เก่าก็บ่ได้แคร์คำนี้แม่นบ่
บ่
บ่ได้แคร์
เดี๋ยวเขาก็ทิมเจ้าอีกก็สิมีคำนี้คือเก่า
เออเดี๋ยวเขาสิถิ่มคนนี้ก็สิมีคำนี้คือกัน
ก็บ่เป็นหยังครับบุญวาสนาฮอดไสก็เอาแค่ฮอดหั้น
เออ เอาฮอดหันอืม
เออ
เออ
คนนี่มัดขากันไว้มันก็ไปคือเก่าเด้
เออ อืม
คันถึงเวลาเขาสิไป
เออ อืม
แต่ว่าคบส่ำนี้ก็พอมีความสุขแล้ว
เออ พอใจแล้วเออเออ
ตายตาหลับแล้ว
อีหล่าก็อย่าเอาค่าดองแพงให้เด้อ
พอเป็นคนสุดท้ายแล้วในชีวิต
เออ เออ
เป็นคนดุคนมันก็พอบ่เอาแพงดอกจ้า
เออเป็นคนดูคนมันพอเออเออ
ดูมันอยู่แล้ว
เออดูมันอยู่แล้วอืมเอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมกะสิอ่าสิทายส่ำนี้ล่ะ
อยู่กับลูกสองคนคือเฮ็ดให้เห็นนั่นล่ะ
อืมอืม อืม ขอ
ลูกชายไปโรงเรียน
ภาพ โอบกันจักหน่อยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักหน่อยแหน่แล้วสิปิดแล้วโอบกันจักหน่อยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
ฮะ โอ้โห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 
เอาเพิ่นสิได้
เพิ่นสิบ่ปรับไหมใส่โทษข่อยบ่
สิปรับใหม่ใส่โทษจังไดเนาะมัน
หาพ่อแม่เห็น
<laughs> เพิ่นบ่ปรับใหม่เออนั่นแหละครับพี่น้องครับนี่คือคู่ชีวิตใหม่ของสายัณห์ วันรุ่งครับพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันยักษ์มึงห้ามอิจฉาเด้อ
งานนี่แม่
เออมันอิจฉาอยู่แล้ว
เออผู้สาวเพิ่นนี่มีแต่ผู้งาม
ถือใจยุ่นวะแม่ไหมนี่
ใจดีอยู่
เออถือใจอยู่โอ้สิผูกแขนหลายปานใดเนาะสิผูกแขนบ่
ชาวบ้านแม่มึงเอ้ยเนาะ
เอากะเสียไว้สำนีพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันบ๊ายบายนะอืมนี่ครับสาวพระบาทโพนสันนะครับเพิ่นสิกลับไปเอาวุญเพิ่นทางนี่อาจสินำไป
ครับ ก็สินำไป
<laughs> นำไป
เพราะว่าไปขึ้นเวทีให้เพิ่น
เออพระบาทโพนสันเป็นงานเกี่ยวกับเอียงกระลาดมันเป็นเกี่ยวกับพระบาทบ่
แม่นนมัสการเพิ่น
นมัสการรอยพระบาท
รอยพระพุทธเจ้าบ่รอยพระพุทธเจ้าอือ
นมัสการ แม่นไหว้อั่นฮอยพระบาทโพนสัน
เออ อืมเอาพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วคอมเมนต์มาเด้อครับสมกันบ่หรือว่า
โอ้ยอย่าว่าบ่สมได้